เฮ้ยอีหยังนะ พี่น้องพี่น้องไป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 เบิ้งไปเบิ้งไปเบิ้งไปเบิ้งเร็ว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  ท่านเจ้าเฮ็ดบุญไว้ใจบ่ใสกระเบิดคา มีเงินเป็นหาบตาใจบ่ใสกระมิดจอย แม่นเงินหน่อยก็ได้หลาย สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ya Me Hey Channel ครับเมื่อนี้ผมอยู่ที่วัดป่าบ้านโป่งสังตำบลวาท่องอำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่นครับเมื่อนี้มีงานประเพณีนั่นก็คืองานบุญทอดเทียนครับซึ่งจะก่อนออกพรรษาเขาจะมีงานทอดเทียนเป็นประจำปีนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งบรรยากาศรอบๆแล้วก็งานนี่นะครับสำคัญจังไดเดี๋ยวผมสิเว้าไปนํอธิบายไปนํแล้วก็เฮาไปเบิ่งบรรยากาศของโรงทานมื้อนี้ Ya Me Hey มีโรงทานเป็นก๋วยเตี๋ยวนะครับเอามาให้กับผู้ที่มาเที่ยวงานนี่นํนะครับไปไปเบิ่งน้ำกันเฮา
มื้อนี้มื้อสีวันดันมื้อสันวันดีครับพี่น้องครับทางช่อง Ya Me Hey Channel สิพาไปเอาบุญนำกันพูนละทางบ้านโปงสังพุ่นละนะครับวัดป่าบ้านโปงสังเพิ่นมีกิจกรรมทำบุญทอดเทียนนะครับหรือว่าถวายเทียนเพื่อที่จะสร้างโรงประปาของวัดนะครับในงานก็จะมีแบบว่าร้องสารพันยะแข่งกันนะครับว่าผู้ใดเสียงม่วนเสียงดีผู้นี้นะครับแล้วก็จะมีแบบว่าถวายเทียนถวายต้นผ้าป่าเอ่อแต่ว่าภายในกิจกรรมในวัดหลักๆของมื้อนี้นะครับก็จะมีแบบโรงทานพร้อมทางช่อง Ya Me Hey ก็รวบรวมนะครับพร้อมกับแฟนคลับได้มีโอกาสสร้างโรงทานเป็นโรงทานก๋วยเตี๋ยวบ้าสิแซ่บขนาดไหนบรรยากาศสิเป็นจังไดไปเบิ่งนำกันครับพี่น้องครับ
คือบรรยากาศของโรงทานนะครับ เดี๋ยวเฮาสีผ้าไปย่างเลาะเล่นนะโอ้คนหลายนะ คนหลายคนหลายคนหลาย โรงทานเขากีครับ เขากีมาจากบ้านใดเนาะครับ
เพื่อบัญจาค่ะ
มามาบ้านใดก่อน
เพื่อบัญจาบ้านคำน้อยบ้านคำน้อยตำบลคำแคน
อำเภอประจักษ์ บ้านคำน้อย โอ้มาไก่เนาะมาปิ้งโดนไปนี่
มาตั้งเมื่อคืนเนี่ยค่ะเฮ็ดคืนจีแต่ตีสี่
มามาแต่เมื่อคืน ตีตตีสี่ปาดเบิดเข้าไปจักเล่าแล้วนี่
ก็ต้องมาเนี่ย อันเบิดเขาสองถุงปุ๋ยค่ะ
สองถุงปุ๋ยแล้วพี่น้อง
เอาเลยค่ะ
เพราะค่อยได้บุญน้ำเพลินพี่น้องครับ
จ้า
โอ้ ไก่วันหลวงปู่โสเนาะ
จ้า
ปาด เฮ็ดลงท่านเป็นประจำแล้วมันบ่ครับที่แบบว่า
แม่นค่ะมองเพื่อนขอมองใดก็ไป
ไปตลอดเลยเป็นสายบุญด้วยกันผมก็มีลงท่านก๋วยเตี๋ยวมากเพื่อนนะนี่ครับผม
เตี้ย เอาไปสู้เพิ่นกินเนี่ย
ได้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 ครับเอา
อันนี้ก็เบิดขึ้นค่ะเนี่ย
ขอบคุณหลายโอ้อันนี้ใครใครใคร ไม่ย้อนผมเหรอนี่ เอาถ่ายรูปหน่อยสามสี่
จ้า
มา เดี๋ยว ไปห้างต่อไปครับพี่น้องครับลงท่านต่อไป ยำรวมมิตรว่าสันวะ นี่ โป่งป่ะนี่
ยำมันพวงจ้า
โอ้สวัสดีครับมีหยังแน่มีหยังแน่
กระยำเป็นบอลกระย
ยำ ขอเบิ่งหน่อยขอเบิ่งหน่อย โอ้ เป็นตาแซบครับเป็นตาแซบ ครับกินเข่ามาแล้วสวัสดีครับ โอ้ย แซ่บสีได้หลาย โมแม่นเขาเจ้าเต่งตำอยู่บ่ เขาเจ้าคือต่อแถวไรเนี่ย อ๋อ อันนี้เฮ็ดจักแถวนี่ไม่เปียแซ่บ่ครับ เขาเจ้าตีแจกสามตัวตรงบ่อ๋อ พี่น้องครับสามตัวตรงนี่ จากไหนใช่
อันมันมันจ๋า
มันจ่ายด้วยกันมาพร้อมกัน มันสีคู่กันว่าลาซ้ำนี่ โอ้ยบิบิเครื่องโตกันเนาะ อันนี้คือ ส้มไข่ปลา นะเขาเอามาแจกลงท่านครับเพื่อนเอามาแจกลงท่าน เนาะเจ้าภาพเพื่อน นะ สิบ่ได้ป่วยท่านเอาจังสี่บ่มันจังสี่ได้คู่กัน ผู้ใดมาก่อนผู้นั้นได้เอาล่อเด้อครับล่อล่อ
ไปแก่เพิ่นอยากเอาเลี้ยงแถวแม่เลี้ยงแถว
แต่ละเจ้าภาพ มาสายบุญหลายนะครับสายบุญหลายอันนี้ อันนี้คือพัดมี พัดมีโคกกลางบ่แม่นโคราช โคกกลางอันนี้คืออะไร อ๋อนี่คือกัน อันนี้แจกไปนี่ ยังมาได้ในหอนย่ามตีสองมันว่าจังสีแจก
เดี๋ยวไอ้คนแจกไปจักหน่อย
โอ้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  โอ้ได้อยู่โดนครับผม แมงแคง
แม่แข้งเบิดเราแม่
เดี๋ยวเดี๋ยว พี่หอนแมงแคงเหรอ
แม่ยืมแน่ยืมแน่
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว คือมันเป็นตำตำมะคุ้งที่เป็นสิเป็นแมงแข้งได้จังไหน
แข้งมันเบิดเราแม่
เต้ แจกแมงแข้งไปเบิดแล้วว่าแม่
จ้า
คนอีสานเรียกแมงแคง
ค่ะ
ภาษาไทยเด้
มึงบ่รู้ค่ะ
แมงตะแคงครับ
ปรุงที่มันนัวๆแซ่บๆนี่เป็นอาหารพื้นบ้านของเขา
ครับ ขอชิมหนึ่งตัว
ชิมเลยค่ะ
มันสิเป็นกินคือแมงดาบ่ฮะ
ออกแมงดาแมงแข้งคอ
อืม เออน้องแมงดาครับกินคล้ายๆกัน แซ่บอยู่แซ่บอยู่ ขอบคุณครับ
กินแล้วลืมเมีย
ชิมมึง
แมงแข้ง
<laughs> เกลือลืมแม่ความ
อีกหน่อย
<laughs> แมงแข้งครับพี่น้องครับ วิธีการหาแมงแข้งนั่นคือจุดทูบใต้เอา <laughs> นี่เก็บเอาเป็นน้ำหยาเลยบ่
ค่ะ
สอน
น้ำขึ้นมาถ่วมมัน
อ๋อ
พอน้ำขึ้นมาถ่วมมันแล้วมันก็หนีหนีตายเนาะค่ะใช้คำว่าหนีตายขึ้นไปอยู่อยู่ปลายปลายไม้ที่มันเหลือ
อืม อืม อ๋อมันก็หยุมอยู่ปลายไม้เขาก็ไปพูดเอาเลย <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ พี่น้อง
หัวค่ะแต่มาหุ้ง
มาเอาเที่ยกินข้าวบ้างนึงหัน <laughs> เซินเสียบข้างรอบแล้วครับ
บ่พอหรอก ว่าท่านใดจักรอบค่ะกระเป๋าเปล่าอยู่นี่
<laughs> วันไหนจังรอบ โอ้มาพัฒนาสายนี่มาจากสายบ้าน บ้านไหน
สร้างอัน ตำบลหน้าว่าจ้า
อ๋อหน้าวาอยู่ใกล้ๆกันนี่เนาะ
จ้าเพราะว่าหลวงพ่อเพิ่นมากกันเลยมาน้ำเพิ่นจ้า
เป็นบุญเป็นงาน อืมครับครับครับ แม่แสบป่ะแม่
แซ่บอยู่
แสบอยู่ มันรอดปลาแหงวะ มาจากบ้านไหนแม่
บ้านดินดำจ้า
บ้านดินดำโอ้ไกลๆทางนี้เนาะ
จ้า
ไก่ซูมืออยู่ไก่ซูมืออยู่
ซื้อว่าจังใดก่อนเลย
ya me hey
เออแม่เคยได้เบิ่งอยู่
อ๋อเขาเลยเบิ้งว่าเอฟ
ในเฟซบุ๊ก
ซีเอฟ ซี ขอบคุณครับขอบคุณครับ พี่น้องครับนี่คือโรงน้ำป่านาที่หลวงพ่อเพิ่นกำลังสร้างนะครับถ้าผู้ใดอยากร่วมบุญร่วมท่านร่วมสร้างเรื่อง ร่วมก่อน้ำกันที่วัดป่าบ้านโป่งสังตั้งแต่มื้อนี้นะก็สามารถมาเที่ยวมาแวะมาชมได้นะเพิ่นสร้างเป็นโค้งแล้วนะครับ
เอาภัตตาหารกันพร้อมก็เตรียม
แล้วก็
อันจะ
ภายภาคหน้าก็จะ
แปดโมงก็จัดขึ้นมา
มีข้างล่างเป็นที่พักสงฆ์ เวลาเพิ่นเข้ามาเยี่ยมชมมาพักเพิ่นก็จะอยู่ข้างในนะฮะตอนนี้ก็แต่ก่อนน่ะเป็นกุฏิหลวงพ่อนะตรงนี้เป็นกุฏิหลวงพ่อเพิ่นม้างออกแล้วก็เพิ่นจะสร้างเป็นแบบหลังใหญ่ในจักหน่อยนะครับหลังใหญ่ในจักหน่อยเพื่อที่จะรองรับพระภิกษุสงฆ์ที่เพิ่นมารวมทำบุญแล้วก็พวกโยมนำนะครับ
ขออภัยประทานอภัยครูบาอาจารย์พ่อแม่ครูบาอาจารย์และ
นี่คือบรรยากาศนะครับที่เข้ามาทำบุญหลักๆของการทำบุญมื้อนี้นะครับคือการประเพณีถวายเทียนแล้วก็จะมีต้นเทียนถวายพระสงฆ์นะครับมีต้นผ้าป่าที่จะถวายเพื่อที่จะเอาไปสร้างศาลากอศาลาสร้างวัดสร้างว่าหรือจะตามที่เพิ่น จุดประสงค์ที่เพิ่นต้องการนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีทั้งแม่บ้านหรือว่าผู้ที่เป็นรองสารพันยานะครับเขาก็จะเป็นกลุ่มหมู่บ้านหลายๆกลุ่มที่เพิ่นจะลองสารพันยาให้เราฟังนะครับว่าเนื้อความเนื้อหาของความมาเป็นมาเป็นไปในแต่ละเรื่องแต่ละเล่าเพิ่นจะ ลองสารพันหลายๆทำนองนะครับมื้อนี้เขาจะได้ฟังนะครับ นี่คือบรรยากาศที่น้องๆเขากำลังสารพันนะครับก็จะมีตั้งแต่เด็กน้อยจนถึงผู้ใหญ่ผู้เฒ่านะครับก็จะมีหลายๆหมู่บ้านหลายๆรุ่นที่เพิ่นจะมาห้องสารพันให้เราฟังในมื้อนี้เป็นประเพณีที่ดังเดิมเลยค่ะน่าฟังครับหาฟังยากพร้อมเสมอนี่พี่น้อง
และนี่คือส่วนหนึ่งประเพณีแบบบ้านที่เฮ็ดให้เราได้เห็นน้ำใจของไทบ้านและศรัทธาที่มีต่อพระพุทธศาสนาครับ เกิดชาติใดก็อย่าได้เกือกกลัวนำความทุกข์และความจน ให้เป็นคนมีเงินหมุนหุ่นสวยและรวยล้น ด้วยหนทางได้ทำสร้างเป็นหนทางได้เที่ยวไต่ไปสวรรค์ชาติหน้านิพพานพุ้น ให้ไต่ ถึง เด้อแม่เด้อ
พี่น้องครับนี่คือก๋วยเตี๋ยวโรงทานของ Ya Me Hey นะครับรวมกับสมาชิกบางท่านที่เพื่อนร่วมอนุโมทนาสาธุน้ำนะครับอันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวบลัดคือนะครับนี่ก๋วยเตี๋ยวแชมป์แซ่บอีหลีครับพี่น้องครับผมต้องติดป้ายแซ่บลืมตายไปเลยนะฮะ นี่ฮะ ก๋วยเตี๋ยวนะครับ หลายร้อยถ้วยมื้อนี้เดี๋ยวเขากำลังเตรียมอยู่ทางแม่ครัวเพิ่นกำลังเตรียมใส่ใส่ถ้วยไว้แล้ว
แถวแบบไหน
เอาเข้าแถวเลย
แถวแบบนี้ได้บ่ค่ะ
แถวเลี้ยงหนึ่งแถวเลี้ยงหนึ่งก็ได้ครับ อ่ะ นี่ครับพี่น้องบรรยากาศในการเฮ็ดโล่งท่านนะครับวันนี้เฮาก๋วยเตี๋ยวแจกนะครับหลายร้อยถ้วยอยู่นะคนมาเที่ยวที่วัดเพิ่นก็จะมากินมาท่านหลายๆหม่องหลายๆสุ่มนะครับ นะ อนุโมทนาสาธุผู้ที่ร่วมทำบุญน้ำกันครับ
เราอย่าเอาไปหลายลูกมันบ่คู่กันถ้าเอายืนเทละ
เอาถ้วยเดียวจังเว้นมาเอาอีก
อิ่มบุญกันเลยทีเดียวครับมื้อนี้หากว่ามีโอกาสหน้าเทื่อหน้า Ya Me Hey กสิบ่พลาดเชิญชวน เอฟ ซี แฟนคลับทั้งหลายมาม่วนซื่นโฮแซวเอาบุญนำกันอีก เด้อพี่น้อง
แถวเดียวแถวแถวข้างหลังต่อมา พี่น้องทาง เอฟ ซี นะครับถ้าผู้ใดอยู่ไกลอยู่ไกลนะครับมีโอกาสบอกบุญกับบอกทาง ya me hey ได้นะถ้ามีโอกาสเขาก็จะได้ร่วมบุญร่วมท่านน้ำกันนะครับไม่ว่าจะเป็นปัจจัยก็ดีหรือว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวก็ดีนะครับนะถ้ามีโอกาสเขาก็จะได้ร่วมทำบุญอีกนะครับ นี่ เอาจักหน่วย สาม อันนี้ตำยังนี่ ตำส้มตำปลา ตำแต่ตำอยู่วัด <laughs> อันนี้ตำคือกันไหมครับ ตำคือกันว่าแซ่บแซ่บเบิงเบิงพริกแต่แต่แซ่บอยู่พี่น้องครับ อันนี้เอาว่างไว้นี่เห็นบ่ อ๋อเอาพี่น้องครับเส้นแซ่บเลยตักเลยครับตักเลยตักเลย อ่า นี่นี่คือบรรยากาศ นะฮะ ตามไทยบ้านเฮานะก็จะเป็นแบบว่า พี่น้องในหมู่บ้านก็เพิ่นก็มาซอยกันนะครับเป็นบุญเป็นการเป็นงานนั่นก็เต็มที่สุขคนเลยนะครับโอ้ยนี่แหละอาหารหลักทั้งไทยเฮาเลยตำบักหุ่งครับ นี่ฝีมือแน่นอน กี่โคกกี่โคกกับเบิร์ด นี่แหละครับพี่น้องประเพณีอีสานบ้านเฮานะครับมีการเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนะครับมีการถวายทอดเทียนนะครับเป็นประเพณีประจำปีหลายๆยุคหลายๆสมัยที่สืบทอดกันต่อมาแล้วก็ในคลิปถัดไปอย่าลืมติดตามทางช่อง Ya Me Hey ครับจะพาไปเที่ยวงานบุญงานบวชงานนั่นงานนี่ไปหาเลาะหาลองหากินหาเที่ยวน้ำกันขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับสวัสดีครับ
คลิปนี้สนับสนุนโดยแจ่วบองปลาแดกแซบลืมตายปลาแดกแซบปลาแดกนวดตั้งไว้ในครัวบ่กินกระแซบพี่น้องครับมีทั้งแบบสุกแบบดิบกินแม่งดาถ้าอยากสั่งอยากซิมอยากแซบโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สาม ห้า สอง สาม หก สอง เก้า สี่ หรือแอดไลน์มาที่แอดมีเฮครับ จวด